คุณปรัชออนครับที่บอกเป็นโครงการใหญ่เนี่ยใหญ่ขนาดไหน
ก็ห้าแสนกว่าล้านนะคะใหญ่มากๆแล้วก็ใช้เวลาในการเจรจาก่อนจะมาถึงก่อสร้างจริงเนี่ยใช้เวลาสามสิบกว่ารอบนะคะ
ครับ
ในการคุยกันระหว่างทั้งไทยแล้วก็จีน
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยมีการซอยสัญญาออกมาเป็นสิบกว่าสัญญาเนื่องจากมีผู้เกี่ยวข้องมีผู้รับเหมาจำนวนมากแต่ละสัญญาค่อยๆทำกันไปสัญญาหนึ่งล่าช้าก็ส่งผลกระทบกับสัญญาอื่นตามมาเป็นโดมิโนค่ะ
ครับ ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูไส้ในว่าจุดเกิดเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไหนอยู่ในสัญญาไหนเรามาดูค่ะสัญญาหมายเลขที่
ครับ
สามขีดสี่ เรียกอย่างนี้นะคะช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุจิกโคกรโคกรวดระยะทางเนี่ยจริงๆสามสิบเจ็ดกิโลเมตรวงเงิน เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ครับ
มีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์หรือ ไอ ที ดี เป็นผู้รับจ้าง
ค่ะ
คำถามว่าเอ๊ะเขาเข้ามายังไงมีความรู้มีความสามารถมากพอหรือเปล่าเราไปตรวจสอบดูได้นะคะเมื่อตอนที่ยื่นซองประมูลเนี่ยมีหลายเจ้ามากแต่ว่าเขาผ่านทั้งคุณสมบัติแล้วก็ราคา
ครับ อืม
เขาให้ราคาต่ำกว่าราคากลางเนี่ยถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะคะถือว่าเยอะมากๆคือแล้วก็เป็นผู้ชนะการประมูลกันขึ้นมา
อืม ครับ อา
โครงการนี้จึงเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ครับ
มีระยะเวลาทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันแปดสิบ วัน เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ที่ดิฉันไล่เลียงให้นะคะ
ครับ
โครงการนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ วันจะต้องเสร็จ
อืม
อ่าแต่ว่า มีการขอขยายระยะเวลาออกไปเนี่ยสองครั้งคือครั้งที่หนึ่งเนี่ยขยายออกไปถึงพฤษภาหกแปดและครั้งที่สองเนี่ยขยายไปที่
ครับ
ยี่สิบสาม ตุลาหกเก้า
ครับ
ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะสีเขียวเนี่ยจะต้องเสร็จแล้วแต่จริงๆคือทำได้เพียงแค่
อา
เจ็ดสิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
แต่พอขยายเวลามาที่สีแดงอีกเจ็ดร้อยสามสิบห้าวันทำได้มาถึงวันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ เก้าสิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์อีกนิดเดียว
อืม ครับ
จะเสร็จอยู่แล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าช่วงระยะเวลาที่ขยายเวลาจากเจ็ดร้อยสามสิบห้าวันเนี่ยเขาทำได้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าเราหากมาดูเทียบกันเนี่ยเราก็จะตั้งข้อสังเกตได้ว่าเหนือกว่าแผนที่เขาขอขยายเวลาเนี่ยถึง สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมีความเป็นไปไปได้ว่าจะเสร็จวันที่เดือนพฤษภาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้
อืม
แต่ว่าจากการพูดคุยกับแหล่งข่าวที่เรียกว่าระดับหน้างานใช้คำแบบนี้นะคะ
ครับ
หรือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงขยายเวลาเนี่ย ทำงานค่อนข้างหนักเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาประสบปัญหาสภาพคล่อง
ครับ อืม
ไม่มีเงินก็เลยทำให้การเข้ามา ดำเนินโครงการเนี่ยล่าช้าแต่ว่าพอตอนช่วงที่เร่งเนี่ยคือเร่งเลยแล้วเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเอาง่ายๆคือเหลือแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตรอะค่ะจะปิดจ็อบแล้วก็ได้เงิน
อา
เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทกลับบ้านไปแล้วค่ะ
ครับตัวสาเหตุเดี๋ยวต้องขออนุญาตนี้ครับก็จากที่เห็นอยู่นะครับก็คือเป็นเครนยกระดับข้างบนนะครับแล้วก็มีมีการเคลื่อนตัวขยับตัวกันอยู่นะครับต้องดูว่าอยู่ระหว่างการขยับตัวหรือว่าอยู่ระหว่างที่ดำเนินการแล้วเสร็จครับซึ่งเดี๋ยวการรถไฟจะตั้งคณะทำงานดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จภายใน สิบห้า วันครับ
จุดนี้มีแคมป์คนงานที่เขาดำเนินการหรือว่าติดค้างหรือว่าไม่ได้ดำเนินการบริเวณนี้มันมีการก่อสร้างปกติ
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการของรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งก็ผลงานแล้วเสร็จอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอันนี้เป็นช่วงท้ายของโครงการแล้วครับก็มีมีแคมป์ทำงานแล้วก็มี site office อยู่ที่หน้างานครับ
ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าการจะปิดจ็อบเพื่อเบิกเงินมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะคงต้องรอการตรวจสอบอีกสักพักใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดเรามองแบบนี้เนี่ยก็คือฟังจากท่านรักษาการผู้ว่าบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนั่นคือนั่นอย่างอย่างน้อยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีมากกว่านั้นซึ่งจริงๆแล้วอิตาเลียนไทยเนี่ยเขามีโครงการอื่นๆในรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสามสัญญาคือมีสัญญานี้นะคะแล้วก็ไล่ไปก็จะมีสัญญาเขาเรียกว่า
ครับ
สามขีดสี่ สามขีดสี่เนี่ยหนึ่งสัญญาแล้วก็มีสัญญา สี่ขีดสี่นะคะเดี๋ยวขึ้นดูก็คือศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยตรงนี้เนี่ยวงเงิน
ครับ
หกพันห้าร้อย ล้านบาทเขาได้ไปแล้วนะคะ โครงการนี้คืบหน้าประมาณ ห้าสิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสัญญา
ครับ
สามขีดหนึ่งแก่งคอยกลางดงช่วงปางอโศกบันไดม้าตรงนี้เนี่ยได้เงินไปแล้ว
อืม
เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ